โดยปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอันดับแรกที่ผมมีปัญหาสุขภาพใหญ่ที่สุด ที่ผมรักษามาตลอดนะครับแต่ผมไม่เคยรักษาหายเลยก็คือผมเป็นไซนัสโพรงจมูกนะครับแต่ผมไม่เคยหาหมอ เพราะว่าผมเป็นคนที่กลัวเข็มและกลัวการผ่าตัดที่สุดในชีวิตถ้ามีการผ่าตัดมีการฉีดผมรับไม่ได้นะครับผมจะหลีกเลี่ยงตลอดก็มีอาจารย์นะครับเป็นผู้ที่ ผลิตถั่งเช่าสีขาวนะครับบอกว่าตรงนี้มันช่วยเรื่องภูมิแพ้ได้แล้วก็บอกว่าตัวของ ภูมิแพ้นะครับโดยเฉพาะเรื่องไซนัสโพรงจมูกเนี่ยเขาบอกประมาณหนึ่งแผงถึงสองแผงนี่เห็นผล ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าจริงหรือไม่ผมก็เลยออกมาแล้วก็มาซื้อนะครับสินค้าออกไปแล้วเสร็จแล้วก็มานั่งทานเดี๋ยวนั้นเลยประมาณสองสามชั่วโมงรู้เรื่องครับ สองสามชั่วโมงรู้เรื่องก็คือผมจะมีอาการที่เหมือนกับง่วงนอน นะครับเพราะร่างกายเหมือนกับมันจะให้พักผ่อนนะครับและที่หนึ่งที่ผมเองมีปัญหานะครับมาตลอดคือหายใจไม่ออก หลังจากที่ผมกินถั่งเช่าไปสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำมูกที่มันไหลที่มันคั่งค้างในโพรงจมูกไหลออกมาเป็นทางยาวเลยนะครับเป็นทางยาวเลยที่ว่านั้นมันมีผ้าปิดจมูกไว้นะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ทานมาอยู่นะครับประมาณหนึ่งแผงกันห้าเม็ดนะครับจำได้เลยอาการที่แพ้นะครับเขาเรียกภูมิแพ้ ที่เป็นไซนัสโพรงจมูกนะครับปัจจุบันไม่มีเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่อุปโลกไปเองนะครับผมยืนยันได้นะครับผมเป็นโรคนี้นะครับมาตลอดประมาณสามสิบปีนะครับแต่ผมเองไม่เคยหาหมอนะครับผมหาสมุนไพรกินอย่างเดียวเพราะผมไม่ได้กินยานะครับไม่ได้หาหมอรักษาเลยนะครับตัวถั่งเช่าสีขาวนะครับตัวถั่งเช่าสีขาวมีคุณประโยชน์นะครับราคาไม่แพงนะครับและที่สำคัญที่สุดคือเพื่อดูแลสุขภาพของท่านนะครับและคนที่คุณรักนะครับขอฝากไว้นะครับว่า ถั่งเช่าสีขาวนะครับ RCC SIAM นะครับของบริษัทดีเซนซี่นะครับช่วยท่านมีสุขภาพดีได้แน่นอนขอฝากไว้ด้วยนะครับจากผมศักดิ์ชัยศรีสุขครับขอบคุณครับ